สวัสดีครับ แฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังมันในวินีวิสดอมนะครับ พี่มาร์คบอกว่า ถ้าเป็นช่วงต้นขาขึ้นนะครับ พี่มาร์คจะ run trend ยาวครับ แต่ถ้าเป็นช่วงปลายขาขึ้นนะ พี่มาร์คจะเน้นการ swing trade ครับ นี่เป็นเคล็ดลับที่ผมเอาไปใส่ในอีบุ๊กชื่อว่าเคล็ดลึก Let Profit Run นะครับ การ Let Profit Run นั้นเป็นสิ่งที่ทำยากมากครับ เป็นงานยาก ยากมากกว่าการ cut loss หรือ stop loss สิบ เท่าร้อยเท่าเลย เพราะว่า stop loss น่ะมันมีระดับตัดขาดทุนชัดเจนครับ มีเหตุผลชัดเจนในการขายครับ แต่ Let profit run กับการ take profit นั้น มันเล่นกับซีนอารมณ์ครับ กลัวครับ กลัวขายหมู กลัวคิดผิดเนี่ยฮะ กลัวขายหมู กลัวคิดผิด สองกลัวเนี่ยมันเล่นงานหนักมากครับ ทำให้เรานั้นลังเล เทียบกับ stop loss นะ เด็ดขาดครับ ตัดใจได้ครับ ขายทิ้งเลยฮะ ง่ายมากครับ stop loss ง่ายมากครับ อย่าแปลกใจทำไมนักเทรดส่วนใหญ่ครับโดยเฉพาะแฟนคลับเซียวนะ ตัดขาดทุนเก่งครับ มีความเชี่ยวชาญ แต่ว่ายังมีอีกทักษะหนึ่งซึ่งเป็นทักษะสุดท้ายนะ เป็นความท้าทายระดับสุดยอดนะ คือการ let profit run นี่แหละที่หลายคนยังทำไม่ได้ครับ อาจเป็นเพราะว่านะฮะ คีย์สำคัญนะคือเรายังไม่รู้จักว่า คือเรายังไม่ได้แม่นนะในการเข้าซื้อนะ หลายคนสเปะสปะครับ เข้าเทรดผิดจังหวะ เทรดสวนเทรนเนี่ย โอกาสได้ take profit จึงมีน้อยครับ ประสบการณ์เลยไม่มีอันนี้ผมผมเข้าใจนะ นี่พูดความจริงนะ ผมเคยเป็นนะ เคยเป็นช่วงที่ผ่านมาแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อดีตหรอกที่ผ่านมาแหละ เทรดในตลาดที่เป็นขาลงครับ พยายามเทรด breakout ในตลาดขาลงนะ ตัดขาดทุนซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ จนเชี่ยวชาญครับ แทบจะไม่มีหุ้นให้ let profit run เลย พอมีหุ้นให้ let profit run สักตัวหนึ่งก็ลังเลแล้ว โอ้โหอยากได้ cover ที่ตัดขาดทุนไปว่ะทำให้เราไม่กล้าขายครับ เนี่ย เนี่ย ไอ้ timing แหละ timing คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ถ้าคุณ timing ผิดนะ คุณจะมีปัญหากับการ let profit run ครับ เพราะว่าคุณจะเชี่ยวชาญในการ stop loss การ cut loss ครับ ดังนั้นเนี่ย พยายามนะ พยายาม เรียนรู้เรื่อง timing ให้ได้ก่อน รู้ได้ว่าตลาดช่วงเนี้ยมันเทรดได้เงินง่ายเว้ย ตลาดช่วงเนี้ยไม่ควรเทรดเลย เราชอบ breakout สมมติว่าคุณเลือก breakout แล้ว โอเค ตลาดแบบเนี้ย breakout ไม่ work ไม่เล่น ตลาดแบบเนี้ย breakout work เล่นครับ พยายามเรียนรู้ให้ได้ก่อน timing เนี่ย ถ้าคุณ timing ดีนะ การ let profit run ของคุณจะง่ายขึ้น นี่นี่คือ key สำคัญนะ ดังนั้นทำไมพี่มาร์คจึงเน้นอ่ะหนังสือแกนะ แกจะพูดถึงเรื่องของ SEPA นี่แหละ SEPA CANSLIM เหมือนกันครับ มันจะมีการมีตัวที่เรียกว่า timing market ครับ market M ตัว M นะฮะ ถ้าคุณสามารถ timing market ได้ดีนะ จากนั้นครับ คุณจะมีทักษะ Let profit run มากขึ้นเพราะว่าคุณจะได้ Let profit run แล้วก็ take profit อย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับ ดังนั้นน่ะการ Let profit run จึงเป็นด่านสุดท้ายจริงๆ ของการก้าวไปสู่นักเทรดที่ได้กำไรสม่ำเสมอนะครับ อย่าเพิ่งท้อใจนะ ถ้าคุณเป็นคนที่เป็นนักเทรดที่ตัดขาดทุนดีแล้ว stop loss ดีนะฮะ อาจจะมี drawdown ไปเยอะแต่ไม่เป็นไรครับ เอาเงินก้อนใหม่มานะมาเติม แล้วก็พยายามเรียนรู้ต่อไปที่จะ timing market จับจังหวะตลาดครับ ผมเองก็จริงจังเนี่ยนะ เพราะว่ามันเป็นคือผมอยากจะสร้างสร้างคอนเทนต์ให้ข้อมูลอ่ะที่จะสร้างให้นักเทรดบ้านเราอ่ะมีโอกาส มีศักยภาพที่จะสำเร็จมากขึ้นครับ เพราะว่าผมมองว่าการเทรดไม่ใช่แค่การจำทฤษฎีแบบ การคัดหุ้น การการซื้อการถือการขายแบบธรรมดานะแบบแบบความรู้มาตรฐานโรงเรียนนะไม่ใช่ครับ แต่มันเป็นเรื่องของของทักษะ ของความเป็นปัจเจกของการฝึกฝนฮะความรู้มัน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 ก็มีมีผลต่อการเติบโตแต่ว่า มันไม่พอนะคือทุกคนสามารถเข้าถึงความรู้ได้โดยความรู้พื้นฐานนะแต่ว่าน้อยคนนักที่จะเข้าถึงความรู้เชิงปฏิบัตินี่แหละทำให้ผมเขียนอีบุ๊กประเภทเคล็ดลึกขึ้นมาเพราะว่าเคล็ดลึกของผมมันไม่ไม่เชิงว่าเป็นเป็นเคล็ดลับสุดยอดหรอกแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เน้นเชิงปฏิบัติซะมากกว่าเออเนี่ยว่ามือโปรจริงๆเขาเทรดยังไงกันแน่ ซึ่งวิธีการเทรดเขานั้นมันไม่เหมือนในหนังสือมาตรฐานทั่วไปเขาเขียนหรอกเพราะว่ามันลึกซึ้งมันลงลึกมัน detail มากนะครับและที่สำคัญคือมันมันมีความเป็นปัจเจกมากขึ้นว่าจะแยกเป็น swing trade ไม่ว่าแยกจะแยกเป็นอ่า position trade เนี่ยมันก็มี detail ต่างแล้วมาใช้ mindset ต่างอะไรดังนี้เนี่ยผมจึงอยากจะเน้นย้ำนำเสนอประเด็นเกี่ยวกับแก่น เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าเชิงปฏิบัติเคล็ดลึก ให้นักเทรดบ้านเราได้เรียนรู้มากขึ้นนะเพราะว่า ทุกคนอ่ะ มีศักยภาพที่จะเป็นนักเทรดที่ทำเงินได้ครับ เพียงแต่ว่า อยู่ที่ว่าใครอ่ะจะอึดถึกทนมากกว่ากัน ความอึดถึกทนนั่นแหละคือคุณสมบัติของคนสำเร็จครับ ต้องใช้เวลานะเพราะว่าความสำเร็จในเกมการเทรดนั้นก็จะมีประมาณนี้แหละครับ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ครับของคนที่อยู่รอดแล้วทำเงินได้นะในร้อยคนก็จะมีสักสองคนที่ทำเงินได้นะเนี่ย คีย์สำคัญคือ เส้นทางสู่ความสำเร็จนั้นมันไม่ได้เป็นเส้นตรงหรอก มันจะ คนที่สำเร็จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นส่วนใหญ่มักจะ ถูกคัดทิ้งช่วงแรกครับ ไม่ว่าจะเป็นการขาดทุนหนักหมดตัวหมดใจแล้วกลับมาสู้ใหม่แหละคนประเภทนี้จะมีความสำเร็จ คนที่ยังดิ้นรนยาวนานแหละมีความสำเร็จเพราะว่าเขา ยังคงมีความอึดถึกทนอยู่ไงนะฮะดังนั้นเนี่ยประเด็นเนี่ย ผมเล็งเห็นนะเพราะผมเป็นคนนึงก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เนี่ยอยู่ในในส่วนน้อย ที่ยังคงอึดถึกทนอยู่นั้นเนี่ยอยากจะ เป็นเพื่อนร่วมทางคุณนะนำเสนอประเด็นที่มันมันมีประโยชน์แล้วก็ ช่วยให้คุณนั้น break through ครับผ่านกำแพงที่ยากลำบากที่คนส่วนใหญ่ผ่านยากเนี่ยผ่านให้ได้ครับ โดยเฉพาะจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายนะการ take profit และ let profit run นะผมว่าถ้าคุณผ่านได้นะผมว่าจากนั้นง่ายแหละนะฮะ กลับมาครับที่ประเด็นของพี่มาร์กนะ พี่มาร์กบอกว่า หลักการของเขานั้นน่ะถ้าพบว่าตลาดนั้น เป็นช่วงเริ่มต้นขาขึ้นแกจะเป็นนักทุนครับคือถือยาวครับพูดง่ายๆคือเป็น position เทรดแบบ position ครับ แต่ถ้าเป็นช่วงท้ายตลาดกระทิงนะแกจะเป็นนักเทรดก็คือ swing trade ครับนี่ครับ นี่เป็นหลักการที่ เอาไว้ เรียกว่าช่วยครับเป็นวิธีคิดที่ผมว่าถ้าคุณยังเอ๊ะไม่แน่ใจว่า ฉันควรจะ run trend ยาวหรือว่าฉันควรจะ swing trade ดีดูยังไงเนี่ยผมว่าพี่มาร์ค แนะนำเรื่องนี้ดีมากนะคือดูที่ตลาดนั้นเป็นยังไง ตลาด เป็นช่วงต้นขาขึ้นหรือเปล่าถ้าช่วงต้นก็ สามารถที่จะ position นะครับ Let profit run ตามเทรนด์ได้ โดยการเช่นใช้เส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวัน run trend ใช้เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวัน run trend ก็ได้ครับแล้วแต่คุณนะแล้วคุณจะใช้นะ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่ตลาดมันมันขึ้นมานานละ มันอยู่ช่วงปลายละ ก็ swing trade ครับ swing trade ก็อะไรครับก็เล่นสั้นนะฮะ ถือสักสัปดาห์หนึ่งหรือว่า สองสาม วันขายเงี้ย หมุนรอบไปนี่ฮะนี่เป็นเป็น เป็นแนวทางที่ พี่มาร์กแนะนำนะ การ เทรดแบบ position คืออะไรครับ เป้าหมายนะของการเทรด position คือว่าต้องการกำไรระดับ สิบ อาร์ ขึ้นไปเนี่ย สิบ อาร์ ขึ้นไป ไม่ง่ายคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับ สามารถทำได้นะ เพราะว่าตลาดมันยังคงสดใหม่อยู่ มันมีแรงซื้อเข้ามาสดใหม่ก็ไปได้ไกลครับคนมันอั้นอ่ะเนาะ ดังนั้น การใช้เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน run trend เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ถูกต้องละ ถ้าคุณไม่อยากจะ เรียกว่าขายหมูไวเกินไปนะ ตลาดขาขึ้นช่วงแรก ให้เน้นเทรดแบบ position ครับ run trend ระยะกลางถึงยาวเลยครับ แต่ถ้าตลาดเป็นช่วงปลายละขาขึ้นมานานละ มันใกล้ peak แล้วเนี่ย แนะนำให้ swing trade swing trade ก็เป็นการเอากำไรระดับเนี่ยครับ สอง อาร์ สาม อาร์ แค่นี้พอครับ take profit เลยนะฮะ แล้วก็หมุนรอบเข้าตัวใหม่หรือไม่ก็เล่นสั้นเนาะเอากำไรเล็กน้อยก็เรียกว่าอะไรโฉบ โฉบฉากเอากำไรเก็บแล้วก็อยู่เฉยๆวันนี้นะฮะเล่นเป็นจังหวะจังหวะไปนะฮะ ทีเนี้ย ผมลองจับ mindset พี่มาร์ควิธีการพี่มาร์คนะโอเคแหละแกบอกว่าถ้าช่วงต้นเทรนด์เนี่ยเทรด position จริงแต่ว่าแกก็จะไม่มีการแบบซื้อแล้วถือยาวนะ ไม่ขายเลยไม่ครับแกใช้แล้วนี่ว่า ซื้อปั๊บเนี่ยโอเคถ้าราคาถึง ได้กำไร สาม อาร์ ปั๊บเนี่ยแกขายครึ่งหนึ่งเลยที่เหลือแกปล่อย เรียกว่า free roll ให้ราคาวิ่งต่อไปครับเนี่ยนี่เป็นลักษณะ position แกนะแกจะไม่ซื้อ ซื้อที่ราคาต้นทุนนะสมมติซื้อที่ร้อยบาทแล้วก็ถือยาวไม่ขายเลยเนี่ยขายแล้วก็ไป take profit ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ครับแกจะมีการแบ่งขายไปเรื่อยครับเพราะว่า มันเป็นนิสัยแกนะแกเป็นคนขี้ระแวง ขี้ระแวง ความเสี่ยงมากแกระวังความเสี่ยงมากที่สำคัญคือ ถ้าคุณมีวิสัย swing trade นะ คุณจะรู้สึกคันไม้คันมืออยากขายตอนที่ราคามันพุ่งแรงเสมอนี่เป็น mindset สำคัญนะ ในเล่มนี้ผมจะบอกผมพูดถึงว่าเออเนี่ยถ้าคุณมีนิสัยนะคุณไม่สามารถรับการผันผวนแรง มากเกินไปเนี่ยโอเคคุณควรที่จะเหมาะกับการ swing trade โดยเฉพาะการรอดาวเนี่ยพุ่งสุดเนี่ยสมมติว่าคุณนะถ้าเห็นราคาพุ่งสูงคุณเฉยๆไม่อยากขายคุณคุณคุณนิ่งราคารอดาวหนักเนี่ยคุณนิ่งแล้วเออคุณอาจจะเหมาะกับการถือยาวก็ได้นะแต่ถ้าคุณเห็นราคาพุ่งขึ้นแล้วอุ๊ยมือสั่นใจสั่นอยากขายนั่นแหละ คุณน่าจะเหมาะการ swing trade มากกว่านะ หรือว่าถ้าคุณเห็นราคามันรอดาวดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยคุณไม่ไหวฉันอยากขายเนี่ย คุณจะมี mindset swing trade พื้นฐานจริตคุณนะเป็น swing trade นะเนี่ยเลือกให้ถูกต้องนะ ซึ่งบอกคุณอีกครั้งนะว่าไม่ว่าคุณจะ swing trade ไม่ว่าคุณจะ position trade นะ สามารถปั้นพอร์ตโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกันนะครับอย่าบอกว่าถ้าอยากรวยต้องถือยาวนะไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นเป็นการมองแบบคนที่ไม่มีประสบการณ์คนที่มองโลกแคบนะฮะเปรียบเทียบง่ายนะครับโลก บ้านเราโลกเรานะธุรกิจบ้านเราเนี่ย ธุรกิจโลกเนี่ยมันมีหลายแบบนะอะธุรกิจกำไรเล็กน้อยแต่ร่ำรวยครับเซเว่นอีเลฟเว่น ธุรกิจ กำไรโตๆหน่อย อะไรครับ ธุรกิจค้าของเก่า ธุรกิจซื้อขายที่ดินพวกนี้ครับแม้แม้แต่ซื้อขายที่ดินก็ตามก็จะมีซื้อขายแบบสั้น จับมาขายไปหรือว่าซื้อแล้วเก็บไว้รอขายราคาแพงเนี่ยธุรกิจมีครับมันมีหลายรูปแบบครับอยู่ที่ว่าเราจะชอบและใช้แบบไหนให้มันเหมาะสมครับตรงนี้สำคัญนี่แหละคือแก่นของการเทรดอย่างแท้จริงครับคุณต้อง timing ให้เป็นนะดังนั้นเนี่ยพี่มาร์คบอกต่อไปว่านะถ้าตลาดเป็นช่วงต้นเนี่ยแกจะถือยาวๆหน่อยพอตลาดเป็นช่วงปลายเนี่ยแกจะเล่นสั้นแต่ถึงกระนั้นเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็ตามนะจุดเข้าซื้อแกก็เหมือนเดิมข้อนี้สำคัญนะสำคัญมากนะเนี่ยพี่มาร์คคนหนึ่งที่ชอบบอกว่าจงเชี่ยวชาญสไตล์เดียวครับจุดซื้อแบบเดียวผมผมตีนะผมผมขอขอเจาะลึกไว้ว่าคำว่าสไตล์เดียวคืออะไรครับหนึ่งคือแกเลือกไซส์แล้ว swing swing trade ครับต่อมาครับเลือกอีกครับว่าฉันจะเทรดแบบ breakout ครับเนี่ยแกจะเทรดแบบ breakout แล้วก็หน้าเทรดเดียวครับไม่ว่าจะเป็นตลาดขาขึ้นหรือตลาดปลายขาขึ้นครับมันแตกต่างตรงที่ว่าแกจะออกไวหรือช้าเท่านั้นเองครับนี่ผมว่านะเป็น mindset ที่ผมว่าน่าน่าเราน่าจะเรียนแบบเพราะว่าอะไรครับสังเกตไหมว่ามือโปรเขาง่ายนะเขาท่าง่ายมากเลยจุดซื้อเดียวไม่ว่าจะจะถือสั้นถือยาวจุดซื้อเดียวครับเนี่ยง่ายหนึ่งละสองคือให้เหมาะสมง่ายเลยครับจุดซื้อเดียวหน้าเทรดเดียวเหมาะสมกันเลยครับถ้าตลาดเป็นขาขึ้นช่วงต้นก็ run trend ไปยาวๆหน่อยถ้าตลาดมันผันผวนแรงอ่าเล่นสั้น swing trade นี่ครับนี่เป็น mindset ที่ผมมองว่านี่ผมคัดมาจากประโยคสั้นๆของแกนะแต่มันมีความหมายลึกซึ้งมากครับวิธีการนำไปใช้นะครับคือว่าเราจำเป็นจะต้องรู้ครับ timing ให้ดีครับอ่านตลาดให้ออกนะหนึ่งนะอ่านตลาดให้ออกครับถ้าตลาดนั้นน่ะมันอยู่ในเรียกว่าเป็นช่วงต้นของขาขึ้นนั่นพยายาม run trend แต่อย่าได้แบบว่าจัดไม้ใหญ่แล้วก็ไม่ขายเลยเนี่ยผมว่าความกดดันเกิดนะเล่มนี้จะบอกคุณเหมือนกันว่าการเทรดที่ดีนะครับไม่ควรที่จะถือด้วยความกดดันนะครับเพราะว่าถ้าคุณถือหุ้นด้วยความกดดันแล้วมีปัญหาครับ คุณจะได้กำไรไม่งามหรอก เดี๋ยวก็ขายตามอารมณ์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องมีการขายในแบบที่ลดแรงกดดัน มีการเข้าการออก ตรงนี้แหละ เรียกว่า position management นะฮะ พยายามครับ มีการ management ที่ดีครับ อย่างเล่มนี้จะบอกคุณว่าการเทรดที่ดีนะ ในพอร์ตคุณอะถ้าคุณอยากเทรดให้ใจนิ่งขึ้นนะ คุณควรแบ่งนะว่า เออเนี่ย มีหุ้นที่ใช้ swing trade สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นที่ position สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ นี่เป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าคุณถือหุ้นในแบบ position ทั้งหมดเลยเนี่ย กดดัน กดดันมากแล้วก็มีปัญหาครับ เดี๋ยวขายตามอารมณ์แล้วถ้าคุณมีหุ้นที่เออส่วนใหญ่จะเป็น swing trade คุณจะมีการเรียกว่าปล่อยแรงกดดันครับ ราคาพุ่งขึ้น คุณ selling to strength อ่ามีเงินเข้ามา ถ้าคุณมีเงินเข้ามาทำให้คุณนั้นอ่ามีมีการ support นะ มีมี backup ที่ดีนะ คุณไม่กดดันนะ แบบนี้จะดีกว่านะ แบบนี้ดีกว่าครับ พยายามที่จะเรียนรู้นะ position management เนี่ยสำคัญครับ ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้ให้ดีนะ ผมว่าการ Let profit run คุณจะง่ายขึ้น แล้วก็จะนิ่งขึ้นนะฮะนี่ครับนี่เป็นสิ่งที่ผมนำเสนอใน ebook เคล็ดลึก Let Profit Run นะ สามารถซื้ออ่านได้ที่แอป เม Market นะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ